โอเค
เดี๋ยวน้องอ่านเมนให้
ได้มึงอย่าโดนมือถือพี่ก็พอ
เออจะอ่านด้วยจะอ่านใน
11
YouTube
11
11นะ11 นะโอเค
1 2 3 4เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ไม่ work ว่ะมุมนี้ไม่ work ว่ะเปลี่ยนมุมกัน
พี่อย่าบังอะไรเก็บคนอื่นดูไม่ได้
เก็บสถิติมันต้องเห็นอย่างนี้ สวัสดีครับทุกคนอ้าวยัง สวย
Next มาแล้วค่ะ
ให้ใบตองอ่านตอบแล้วกันพี่เป็นคนเล่นอย่างเดียว
มา
มีคนมีหวัดดีเอยมาด้วยทุกคน
ลุย เราต้องมีสมาธิครับเพราะว่าเวลาเรามีสมาธิ FC เราแพ้ทุกทีนะครับทุกคนลุย7 1 2 3 4 5ไม่อยากเข้าเลยประตูยึดอุ้ย เอาแล้วกูลงมาหลายได้บอกเนี่ย
มา
โอ้โห
บริษัทน้ำมัน
นี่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  ดูดิ
เท่าไหร่
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
2,000นะครับน้อง นี่มันกลิ่นอายของความรวยใช่ไหมครับน้อง
มีคนมา3 คน
ทุกคนรู้ไหมก่อนที่จะได้เริ่มไลฟ์อ่ะ เรา เล่นก่อนใช่ไหม ทีนี้เปิดมาเดินได้เลข7ได้เข้าประตูดวง เปิดมาปุ๊บเข้าคุกเลยเสียตังค์ไป 3,500
เชิญครับ FunnyFern ขาเหล็ก
6 7 8 8
แล้วก็ เอ่ย
YouTube bug หรือว่าอะไรเนี่ยมีคนรู้ 2 คนเอง
4 5 6 7 8
เฮ้ยลืมดูโฉนดเลยครับไม่มีนะเบอร์นี้ไม่มีนะโอเค
เอ่ยเอาเลยนะ
เอาเลยครับ
6 1 2 3 4 5 6 13
มา ไม่มีพูดไปงั้นแหละ คู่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 เฮ้ย
ติดคอ
เอ้ยส้นตีนติดคอครับทุกคน ก็ไม่ใช่นะ เอ้ยทำไมวันนี้เราคนดูน้อยจัง
5 คนเนี่ย
ไป5 คนก็ไปไหนครับเราเล่นคนดู5 คนดูก็ได้ครับ
6 1 2 3 4 5 6
โอ้โหหีบเอาง่ายๆในเกมนี้หีบอะโอกาสรวยมากกว่าประตู
ได้เงิน 1,000
เอยตายหรือเปล่าเนี่ยกินน้ำไหม
พรีมแบบมิวดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็เอาตะกร้าผ้าหลบไปก่อนนะครับเพราะว่า อยากโชว์พุงนะครับน้อง ตาใครวะ
ตาคุณอะ
ฮึบ7 1 2 3 4 5 6 7
อย่าบัง
เอ้ยไม่ใช่ ต้องตั้งใจดูโฉนดเหรอครับเพราะว่าโฉนดเรามีแค่2ใบนะครับทุกคนต้องเก็บค่าที่ไอ้พวกโง่
เจ็ดเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เบอร์อะไร
12เบอร์หนู
เอ้ยเอาเลยนะ
ของหนูเปล่า
เอาเลยครับ
5
คอยดูนะไอเอมันต้องลืมทวงเงินเดือน
1 2 3 4 5
เบอร์ 16ไม่มี
16
16มี
เฮ้ยไม่ได้เสียงดังเลยว่ะ
เฮ้ย
16มี
อะไรอ่ะ
อะไร
ที่ดินไงครับ
180
180
โอ้เอ๋ยมันเกิดมาเพื่อความจนโดยแท้จริงเลย <laughs> จะหมดตัวแต่ตาแรกแหละทุกคน ทักทายครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ DBBI อ่านไม่ออก
6 7 80 80
โอ้โห
ดูดิ my god โคตรน้อย
กลิ่นอายของคนจนมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวเราก็ลุ่งทุกคน
เชิญครับเชิญเดินครับคุณแหล่
จับผมหรอ
อุ้ยถอยได้เยอะจังเลยอ่ะ
3
3 1 2เล่นกันไปเลยคนละสองตา
คลิปอะไรนะซามาซามาซามาซิโย
เล่นกันไปเลยคนละสองตา
ซามาซามาซามาซิโย
เล่นกันไปสาวคนละสอง
ซามาซามา
1 2 3 4 5 6 7 8ไอประตู แม่งทำมาทำไมวะ ถูกสลากออมสิน 1,000 บาทนะครับน้อง
ซามาซามาซามาติโย
เฮ้ย เออละ ประตูว่า อีกตาหนึ่งอะครับ อ่ะเดี๋ยว โอ้โหถ้าถอยได้นะคนนี้เฮี้ยจัดเลยเนี่ย ดูดีว่าดวง watdibell มันจะแย่เหมือนวันดีเอยหรือเปล่าครับทุกคน
อ้าว
ขอ
ปัง5 1 2 3 4 5
หยิบ H
เชิญครับ
หยิบ H
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโหประตู
เรียบร้อย
เรียบร้อยประตูดวงมันน่ากลัว
ดวง
ให้เขาหยิบเองแต่ไม่ต้องยุ่ง
นะ ให้ธนาคารอ่าน
เฮ้ยธนาคารอ่าน
สิ่ง
เอามา
เสียตังค์
250 บาท
เฮ้ยไม่ยังไม่เก็บเท่าไหร่ คุณได้มา100 กว่าบาทไหมเหรอเศษเงิน
นี่พิมแบมมิวจี้บอกว่าอยากให้พี่ทำตาเข นี่คนนี้ตาเขได้
อันนี้ไอ้ตองทำตาเขดิ
แป๊บหนึ่งเก็บตังค์ก่อน
หันไปดิหันไปดิ
หันไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
ต้องมีพี่เบลอยู่ด้วย ไม่ใช่ตาเขอะ ที่มันตาเข้ามาด้วยกันอะ
มันไม่ได้อะ
ได้
เซวากิซามิซิโย
ซีบานีดีดีไปดีเดียว
พี่เฟิร์น
ใช่เหรอใช่พี่เหรอ
ตาเฟิร์สสองตา
ก็พี่เฟิร์นสองตา
ตาย เจ็ด หนึ่ง
สมาธิที่วันที่
สอง
เล่นด้วยกันไหมเล่นด้วยกันไหม
เจ็ด
เออ
เล่นไหม
ถ่ายคลิปพี่ใหญ่ก่อน
อะไรกัน
มันไม่ยากหรอก
<laughs> ได้ยินกันนอกเอง
เราเลยก็มั่วไปแล้วก็
พี่จะต้องพูด
ลงท้ายด้วยโด
ต้องพูด
แรบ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 เด้อ
เอาพี่เบลพูดดิพี่เบลพูด
ดูที่ใครมา
พี่เบลพูด
เราเจอคน
โอติบาดีกาติกาติกาติโด
มา
เราเจอคนดังค่ะ
มีใครรู้จักคนนี้ไหมครับคนดังที่สุดในวงการ
เล่นเล่นเล่นไหม
YouTube ครับ
เอ้ยก็เอ้ย
เราเจอคนดังค่ะ
ละครละคร
เอ้ยเอาแล้วนะ
คุณเป็นใคร
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
มึงใครเนี่ย
<laughs> เขาไลฟ์อยู่พี่
มึงเป็นใครเนี่ยโอเคเดี๋ยว
โอ๊ตไง
ไลฟ์พูดคำหยาบ
ฮะ
โอ๊ตไง
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายคลิปช่องสองก่อนนะคนเจอกัน
โอ๊ตเด็กวัดอ่ะดูคลิปอ่ะ
ใคร
เดี๋ยวไม่รู้จักเหรอเด็ก
เล่นไหน
ไม่รู้จักเหรอ
ยุคใหม่รู้จักรู้จักมึง search ดิโคตรฮาเลยโอ้เด็กวัด
ได้ทำตาเขดิ
คือมันมีช่องหนึ่งอะไปไลฟ์ล่าท้าผีเว้ย
เออ
แล้วอยู่ดีไอ้เฮียโอ๊ตอะโผล่เข้ามาแล้วมันก็งงกันนึกว่าผี
อ๋อ
แล้วมันถามว่ามึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
อ๋อ
อ๋อโอ๊ตครับโอ๊ตไหนกูมากันแค่นี้
อ๋อ อ๋อเคยเห็น